คือพี่ไปโอนตังหาเขาเพราะว่าเขาบอกว่าจะซื้อพี่เก้าแสน ให้โอนตังมาก่อนให้มาทำบัตรใช่ไหม
อยู่อำเภออย่างครับ
อำเภอนากลางค่ะ อ๋อ อยู่ท่าเดียวกันเลย
อ้าวแล้วมี มี สวัสดีครับ มีเสียงในฟิล์มมาด้วยนะ บ้านเดียวกันเหรอฮะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่บ้านเดียวกันเหรอแถวบ้านเลยเหรอ
ก็อยู่นากลาง
ฮะ
บ้านเดียวกันครับ
บ้านเดียวกันอำเภออะไรนะ เขาเรียกอำเภออะไรฮะ
อำเภอนากลางครับ
อำเภอนากลาง
อยู่นากลางอำเภอนากลางหนูอยู่นากลาง
พวกผมแยกออกเป็นนะอำเภอนาวัง
นากลางอำเภอนากลางโอเค
นาวัง
เอออันนี้ครับพี่เขาเน้นอันนี้เน้นนี่มาจากหนองบัวลำพูเหมือนกัน เน้นอันนี้เพราะอะไรอ่ะในนี้มีอะไร
ไม่รู้ว่ามันติดมาด้วย
อ้าว แล้วทำไมถึงบอกเน้นอันนี้ไม่รู้เพราะติดมาด้วยเอา
อยู่หิ้งพระก็ ของพ่อตา
ผมว่าจะเป็นอัฐิหรือเปล่าเนี่ย ไอ้โจ้แงะดิผมไม่กล้า
ไม่มีอะไรหรอก
ผมว่าจะเป็นกระดูกมากกว่านะ กระดูกไหม
พระ
พระเหรอ พระแท้ เป็นพระใหม่แหมห่อมาเป็น <laughs> ห่อมาเป็นอยู่ในแล้วมาอยู่ในตลับนี้ด้วย ทำไมถึงมั่นใจมาจากหนองบัวลำพูฮะ
ก็ เอฟซี
อะไรนะฮะ
เจ็ดแปดเดือนแล้ว ก็
ไม่เข้าใจพี่เขาบอกว่า
ดี เอฟ ซี เป็น เอฟซี
เป็นเอฟ ซี อ๋อ
ค่ะเป็น เอฟ ซี
คือแบบ
เคยเคยโทรแต่ ที่ไลน์อะไรผมทำไม่เป็นครับ
อ๋อทำส่งส่งมาไม่เป็น
เห็นแต่เห็นครับ
คือคือผมมาเวลาอยู่ไกลๆอ่ะไม่ค่อยอยากแนะนำให้มาเพราะว่าอย่างมาแล้วเนี่ย
มี
พอพอไม่ใช่แล้วมัน
ช่วงก่อนๆที่เขาอะไรเก้าแสนเขาให้เก้าแสนโอนเงินให้เขาหกร้อยค่าทำไป
อ๋อโดนมิจฉาชีพหลอกไปแล้ว
ที่ที่ว่าช่วงสามสองสามเดือนก่อน
คือพี่ไปโอนตังหาเขาเพราะว่าเขาบอกว่าจะซื้อพี่เก้าแสน ให้โอนตังมาก่อนให้มาทำบัตรใช่ไหม
ทำใบซื้อขายอะไร
อ่าแล้วพี่โอนไปไหม
ไม่ครับไม่มีตังค์
โอนไหมพี่โอนปะ
ไม่ไม่ได้โอนครับ
บอกมีเงินโอ้โห
ไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์ ถ้าจะโอนให้ซื้อข้าวกินดีกว่าครับ
โหแล้วนี่มาแบบ
ยืมตังค์เข้ามา
ฮะ
ยืมตังค์เข้ามา ก็ให้ดูถ้าแท้เราก็ภูมิใจไม่แท้เราก็ภูมิใจ
ไม่แท้ก็ภูมิใจเหรอ โห หนองบัวลำพูนี่มานี่กี่บาทเนี่ย
ใจที่เราอยากรู้ไงครับว่า ยืมตังค์เข้ามาสองพันกว่าบาท
โอ้ชีวิตยิ่งกว่าละครอีกกู จริงบ้านนี่มาแบบไม่มีความหวังเลยนะเนี่ย
ก็ที่ที่มาก็อยากรู้ด้วย
คือ อยากรู้ด้วยว่ามันแท้ไม่แท้ แล้วไปยืมตังค์เข้ามาเพื่อจะนั่งรถทัวร์มา นั่งรถทัวร์นี่พันหนึ่งเลยเหรอ
สองคนก็พัน
ไปกลับ ไปกลับพันหนึ่ง
ไม่ใช่ ไปกับ
เอาไปกลับคนเราเอาจองตั๋วไปกลับเลย แล้วต้องกลับตอนกี่โมง โอ้โห ฟังแล้วกูเครียดเลยจริงๆต้องไม่ถามนะ <laughs> พอถามแล้วเครียดด้วยเลย อ๋อนี่มาจากหนองบัวลำภู แล้วหนูเคยนั่งรถทัวร์กลับไหม
เคยค่ะ
พันหนึ่งเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ค่ะเหมือนหกประมาณหก
ห้าร้อย
สี่ร้อยแปดสิบ
ร้อยกว่าบาทที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทใช่ไหมคะ
สี่ร้อยแปดสิบ
แต่ถ้าตีไปกลับพันหนึ่งเหรอ
เออเหมือนแบบมันก็คูณสองเลยค่ะถ้าแบบ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ลดราคาถ้าไปกลับไม่ลดราคา
ใช่ใช่ไม่ลดราคา
โอ้โห
แต่มันแล้วแต่ระยะทางด้วยค่ะแบบบางพื้นที่ก็แบบอาจจะ
อันนี้เขาอยู่บ้านหนูเลยปะอำเภอเดียวกันปะ
ไม่ไม่ค่ะ
เขาอยู่
เออตำบลครับ
ตำบลอะไรนะ
อยู่นาวัง
นาวัง
ติดกันเลยค่ะติดกันเลย
อ๋อ
แยกแยกแยก
โหแล้วเจอคนบ้านเดียวกันเลยนะ แล้วไปยืมตังเขามาเพื่อที่จะมานั่งเพื่อที่จะมาหาเอาพระมาให้ดู แล้วถ้าไม่แท้คิดไว้ไหมว่าถ้ามาแล้วไม่ได้ตังค์จะทำยังไงอ่ะ
ขอให้ภูมิใจอย่างเดียว
ภูมิใจอย่างเดียว
แท้ไม่แท้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้สนใจไงก็อยากได้รู้อยากรู้ไง
โอ้โหให้ผมเพิ่งเคยเจอ
ดูจะดูที่เน็ตครับที่ TikTok อะไรเนี่ย
อ๋อดูใน TikTok คือคือตอนเนี้ยพระพี่มาเนี่ยคือ คือเป็นพระแท้ซะส่วนใหญ่นะแต่ไม่มีราคาเลย แต่แบบ แต่ โอ้โห โอ้โหอันนี้ประเดิมแล้วอะ ตามมาสองพันนะ ผมอาจจะผมช่วยค่ารถพี่สองพันแล้วกันนะ โอ้โหนี่มาแบบ อันนี้ผมให้ไปสองพันอันหนู คนบ้านเดียวกับหนูเลยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเหลือเชื่อว่ะ มาแบบไม่มีความหวังมาแบบ ไม่รู้เลย ครับโชคดีนะเดินทางปลอดภัยครับ โอ้โห ค่อยๆเก็บพระกันนะเก็บพระกัน เก็บพระกัน โอ้โหอันนี้มาแบบมาแบบ จริงๆผมไม่ค่อยอยากให้มาแบบนี้นะแบบมาแล้วแบบโดยที่เรายังไม่รู้อะไรเลยให้ส่งรูปมาก่อนแต่บางทีพี่เขาทำไม่เป็นนะครับแล้วไปเข้าไปโดนมิจฉาชีพหลอกอีกทีหนึ่งก่อนด้วย
แต่คนเดียวเขาก็เป็นจริงคือเราตัวเนาะ
อันนี้ถ้าพี่ไม่เอ่ยมาว่ารู้จักกับน้องเขาเป็นคนบ้านเดียวกันโดยบังเอิญเพราะพี่เขายืนอยู่ถ้าน้องเขามาพูดว่าผมถามไปดีน้องผมถามเอ่อน้องน้องป้อนนะว่าเป็นคนที่ไหนจังหวัดไหนนะแล้วน้องบอกว่าเป็นคน หนองบัวลำพู พี่เขาก็เลยทักน้องว่าบ้านเดียวกันเท่านั้นแหละผมเสียสองพันเลย <laughs> แต่ดีแล้วดีแล้วครับ
เกี่ยวกับหนูนะ
ไม่เพราะเพราะดูคนเดียวแหละ
เอฟซีอยู่แล้วครับ
แต่ดีแล้วแต่ดีแล้วครับ แต่ดีแล้วครับได้เงิน
ใช้ง่าย
เพิ่งมาแต่ลาวเลย
นี่มาแต่ลาวอีกข่าวแล้วทีนี้มากันแต่ละที่ทีนี้เรื่องใหญ่แล้วทีนี้ หมดแล้วตอนนี้ตังค์หมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่พูดพูดให้ฟังเฉยๆครับจริงๆครับ
มาจากลาวจริงเหรอ ทำไมลาวมีพระเยอะเหรอ
ก็ของพ่อตามั่งของเพื่อนๆให้มั่ง
มาจากลาวจริงๆ
เข้าไงครับ
เออว่ามีใบพาสปอร์ตสาธารณประชา
เจอผมอยู่เมื่อเช้านี่ครับอยู่หน้าร้าน
พี่อยู่อะไรจังหวัดอะไรเขาเรียกอะไรจังหวัดใช่ไหม
สารวันแขวงแขวง
แขวง สารวันเหรอสารวันอยู่ตรงไหนอะสัง
ไล่สวรรค์เขตลงไป เป็น
สวรรณเขตมันต้องไปทางไหนมุกดาหาร
ตรงสวรรณเขตก็ตรงกับ มุกดาหาร
อ๋อมุกดาหาร โอ้โห แล้วทำไมถึงมั่นใจว่ามาจากลาวอ่ะครับโชคดีครับโชค
ติดตามพี่เหมือนกันนั่นแหละแต่ผมทำอันนี้ไม่เป็นแต่ส่งส่งรูปอะไรก็ส่งรูป
โอ้โหมาจากลาว
ขออนุญาตนะพี่นะเอาทำให้ผมหน่อยไม่ได้
อ่าทำให้เขาหน่อยทำ โอ้โหมาจากลาวด้วยความหวัง อืม และที่ลาวเขามีพระด้วยเหรอพี่
ครับก็ส่วนใหญ่ไปจาก
ไปเลยนะฮะ
ไปจากประเทศไทยเลย
อ๋อหมายถึงว่าคนไทยเอาไปขะไปไปที่ลาวเหรอเล่าไปทำไมที่ลาวอ่ะคนไทยไปย้ายอยู่ที่ลาว
ครับ
มีด้วยเหรอ
ผมก็พ่อพ่อผมก็เป็นคนที่ ราชการจังหวัดอุบล
อ๋อพี่พ่อพี่เป็นคนอุบล
ครับ
แล้วไปเกิดที่ลาว อ๋อ เป็นไงพี่เคง สวัสดีครับ
ใจข้าวยัง
ฝุ่นทั้งนั้นเลย <laughs> อันนี้ผมขอซับ อันนี้ของใครอ่ะของพี่นะผมขอพระเปียกแตะแตะพระหน่อยได้ไหม เพราะว่า มันมีแต่ฝุ่น <laughs> จับจับมามีแต่ฝุ่น โอ้โห
ใคร add ไลน์ไม่เป็นบอกนะครับเดี๋ยว add ให้นะ
อ่า อ้าวตลาดบวกสีแล้ววะ ไม่ได้ดูเลย เมื่อวาน อ่ามาแล้ว มึงให้พี่ถั่วดูอีกทีป่ะ เละหมดเลย อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนดูอีกทีนะมันดูแล้วไม่ค่อยถูกใจ อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ให้พี่โก้พี่โก้คุยหน่อยพี่โก้ อ่ะโก้ให้พี่เขาไปรอฝั่งนู้นก่อนได้ย้าย โอเค แล้วน้องแล้วน้องป้อนรู้ได้ยังไงว่าพี่เปิดรับสมัครพิตตี้
เห็นในเพจค่ะ
อ๋อ
เห็นในเพจวันนั้นก็แบบจริงๆหนูก็ดู เอ่อเหมือน ช่วงแบบว่า เตะบอลออกกำลังกายอะไรเงี้ยมันก็เลื่อนผ่านแล้วก็เจอแล้วก็แบบพอเลื่อนแบบมันขึ้นฟีดบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบมันก็เลยขึ้นมา
แล้วน้องอยู่ที่ไหนตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ไหน
อยู่อยู่ที่นนทบุรีนี้แหละ
อ๋อนนทบุรี อ่าอยู่ที่นนทบุรีนะครับ น้องเสื้อฟ้านะชื่อน้องป้อนนะครับเป็นมิส เฮ้ยแล้วน้องย้ายที่จอดรถยัง
ย้ายเรียบร้อยค่ะ
ใช่ไหมน้องจอดข้างล่างมาตอนแรกใช่ไหม
ตอนแรกเราจอดชั้นสองเอ้ยชั้นสองชั้นสาม
อ้าว ชั้นหนึ่งมาที่เลี้ยวมาจอดป่ะใช่น้องป่ะ
หนูหนูนี่แหละค่ะที่เดินมาแล้วก็เห็นพี่เลี้ยวเข้ามาพอดี
เห็นด้วยเหรอ
เห็นเห็นค่ะตอนแรก
แล้วรู้ได้ไงเป็นรถพี่
ไม่แต่ว่าหนูเห็นพี่นั่งอยู่ในรถพอดี
โอ้เห็นได้ยังไงอ่ะ อ๋อเห็นพี่เสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หนูก็เดินไปด้านหน้าแล้ว
แปลว่าน้องเขาไม่ได้จอดชั้นหนึ่งเขาจอดชั้นสองแล้วเดินลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะจอดชั้นสองแล้วก็เดินลงมา
อ๋อไปเจอเขาเดินลงมานึกว่าจอดชั้นหนึ่ง
เพราะว่าหนูหนูไม่รู้ว่าแบบห้างมันเปิดสิบโมงหนูนึกว่าเขาเปิดด้านหน้าหนูก็เลยเดินลงมาเลย
ก็ อืมเพราะว่าถ้าหนูไปจอดข้างล่างนี่ แบบพี่นี่ ออกไปจากห้างพันทิพย์แต่ละครั้งเราโดนเท่าไหร่วะค่าจอดรถเท่าไหร่ แปดร้อยนะครับผมจอดรถที่พันทิพย์งามวงวานเนี่ย ไม่มีสิทธิพิเศษนะโดนแปดร้อยนะนึกว่าน้องไปจอดข้างล่างด้วยไงเลยบอกเฮ้ย แล้วพอดีแฟนพี่โทรมาพี่บอกว่า เมื่อกี้เหมือนมีพิตตี้นะแต่แฟนพี่บอกเขาจำไม่ได้ว่ามีวันนี้
ใช่ค่ะ
เขาจำไม่ได้
ไปบอกแกว่าแบบมันอ่าพอหนูมาแล้วประตูยังไม่เปิดเลยอันนี้ค่ะ
เออแฟนแฟนพี่บอกว่าไม่มีวันนี้ไม่มีพี่ถามก่อนแล้วว่าวันนี้มีพิตตี้มาไหมแฟนพี่บอกไม่มีนะวันนี้รู้สึกจะไม่มี แล้วเมื่อกี้อ่ะเจเขาสายตาดีมากเขามองปุ๊บบอกเนี่ยน้องคนนี้น่าจะมาที่ร้านบอกเฮ้ยวันนี้ไม่มีนะเกสเขาบอกมา เขาบอกมาเนี่ยเนี่ยคนนี้เป็นหน้าตาแบบหนูเดิน อ่า บอกเป็นหนูแน่นอน แล้วบอกเฮ้ยแล้วไปจอดข้างล่างนี่ต้อง ต้องให้เขาเลื่อนรถนะไม่งั้นโดนค่าจอดรถเป็นแปดร้อยพันหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นห่วงกลัวจะโดนค่าจอดรถแปดร้อย